บวชเกิน1พรรษาขึ้นไปทั้งพระภิกษุสามเณรนะครับก็สามารถไปอัปเดตประวัติได้แต่เบื้องต้นที่เป็นบันไดขั้นแรกคือจะขอพระสังฆาธิการก่อนนะครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอทางวัดเลยนะครับผมขอความสมบูรณ์ของข้อมูลเน้นย้ำเลยนะครับความสมบูรณ์ของข้อมูลครับมี ความสมบูรณ์ของข้อมูลอยู่ในนั้นชื่อพระอุปัชฌาย์วันเดือนปีเกิดทุกสิ่งอย่างวันบวชวันที่คือทุกท่านก็ทราบนะว่า ตนเองได้วุฒิชั้นไหนแต่ที่ไม่สมบูรณ์คือพศที่จบนะครับอันนี้จะเป็นฐานข้อมูลอย่างที่ชี้แจงนะครับในการตั้งการเลื่อนการให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นฐานข้อมูลหลักของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับผม นะครับสำหรับข้อมูลสมาร์ทการ์ดผมก็จะเรียนถวายเพียงเท่านี้ก็ขอเน้นย้ำอีกรอบถ้ามีเวลามีโอกาสเข้าไปที่ จังหวัดนะครับก็ติดหนังสือสุทธิไปด้วยติดวุฒิการศึกษาไปด้วยหรือบางรูปจะถ่ายกระสัน แล้วก็ส่งฝากไว้ที่ท่านพระอาจารย์เลขาเจ้าคณะอำเภอ นะครับผมแล้วก็ remark ไว้ก็ได้ว่านักธรรมเอกพศ ปริญญาธรรม9ประโยคพศ วุฒิทางโลกพศประมาณนี้ครับเพื่อความสมบูรณ์ของข้อมูลเรา แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าเป็นรูปถ่าย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะประสานงานมานะครับผมเบื้องต้นขอ ข้อมูลที่นำเรียนไปเบื้องต้น ก็ถ้าเป็นกระดาษก็ประมาณ4แผ่นนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถครับ1รูปถ้าข้อมูลสมบูรณ์ผมใช้เวลาบันทึกข้อมูลเพียง5นาทีก็สมบูรณ์แล้วนะครับผม600กว่ารูปเนี่ยผมใช้เวลาไม่เกินเดือนหนึ่งครับถ้า
แลกเปลี่ยนอะไรต่างๆเผื่อมีปัญหาอะไรนะคะ เรายังนั่งอยู่ในที่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวถามกันนอกรอบได้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ในนามของ หนึ่งนะครับสำหรับเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครองนะครับวันที่ 24 8 นาฬิกา ลงทะเบียนนะครับ ที่วัดธรรมโกสีแจ้งให้พระสังฆาธิการ
พอดีอำเภอเรามันใหญ่ ก็จะรับแยกกับทางโรงพยาบาลนะครับทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาทางโรงพยาบาลกบินทร์เราเนี่ย เขาออกไปรับ ตามแผนเขาอยู่แล้วเพราะว่าโรงพยาบาลกบินทร์เราเป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วใช้ปริมาณเลือดเยอะไม่สามารถรอจังหวัดได้ทางโรงพยาบาลกบินทร์เนี่ยก็เลย ออกหา บริจาคเลือดเองเป็นประจำอยู่แล้วก็แล้วแต่ที่ทางโรงพยาบาลกำหนดนะครับแต่ในส่วนของทางจังหวัดของเหล่ากาชาดจังหวัดคุณนายท่านผู้ว่าเป็นประธานเป็นก็เรียกเป็นนายกนะครับก็จะเวียนมาที่แต่ละอำเภอเนี่ยทุก3 เดือนนะครับเพราะว่าถ้าเราบริจาคแล้วเนี่ยต่อไปถ้าเราอยากบริจาคอีกเนี่ยเขาก็จะกำหนดไว้พอดีเลยว่า3 เดือนก็มาเจอกัน
ที่ไหน ไปที่ไหนก็ ไม่ สะทกสะท้าน แต่มีคนให้ความเคารพนับถือ ให้กราบให้ไหว้ เมื่อระเบิดมาแล้วนี่พวกเราก็ สบาย อยู่ก็สบาย นอนก็สบาย ฉันกินก็สบาย น้ำไฟไม่ได้เสีย เพราะว่า ถึงเวลาก็มีมาเอง เช่นวันนี้ล่ะ ถึงเวลาก็โยมก็มา มาถวายอาหารภัตตาหารให้พวกเราได้ฉัน มาเองทุกอย่าง ได้ฟรีเกือบทุกอย่าง ไปฉันข้าวฉันน้ำ ทุกอย่างอยู่น้ำไม่ฉันน้ำปานะ หลายชนิด ที่เราได้รับ จากประชาชนเพราะ เขานับถือเรา เขาจะได้บุญกับเรา เพราะเราทำดีก็มีบุญ ศาสนาพุทธก็เชื่อมั่นทุกอย่างก็สอนให้คนเรา
และรองเจ้า อาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสมีตำแหน่งนี้เป็นพระสังฆาธิการนะครับแต่ถ้าจะไปเป็นรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ยังไม่เป็นพระสังฆาธิการอันนี้ก็แก้ให้ทราบ คือบางรูปบางองค์ก็ พยายามว่าใช้ มันมีหมดนั่นแหละที่การเราต้องทำ สิ่งที่พระสงฆ์ที่มาแล้วว่าจะสืบลาสิกขาเนี่ยว่า ต้องให้มีความรู้ว่าหิริคืออะไร หิริความละอายแก่ใจก็บวชมาแล้วมีอหิริไหม มีขันติความอดทนไหม มีความที่